สวัสดีค่ะ วันนี้นิดไปซื้อของมา2ร้านนิดไปร้านโรสมันกับร้านเรเว่ร้านเรเว่เนี่ยก็จะเป็นพวกของกินซะส่วนใหญ่นะคะส่วนร้านโรสมันเนี่ยก็จะเป็นพวกของใช้ในบ้านเครื่องสำอาง อย่างแรกเลยที่นิดได้มาก็จะเป็นกระดาษเช็ดชู่ Cosmetic Küche นิดได้มาเยอะเพราะว่านิดจะต้องซื้อมาตุนแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เวลาแกะทีก็มีห้องนั่งเล่น ห้องกินอาหาร แล้วก็ห้องนอนนิดเวลาที่นิดแต่งหน้านะคะ ก็จะต้องใช้แทบจะทุกวันเลยนะ ก็ซื้อมาตุนนะคะ อย่างที่บอกถ้าใกล้หมดก็มีเลย4กล่อง ต่อไปที่นิดได้มาก็จะเป็นน้ำยาสระผม นิดได้มาเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาลดราคา นิดได้แบบครีมนวดผมมา3ขวด แล้วก็แบบเป็นยาสระผมแบบผสมผสานนะ มีหลายแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบครีมนวด แล้วก็ยาสระผม ยาสระผมเนี่ยนิดได้มาทั้งหมด4ขวด แล้วก็ครีมนวดผมเนี่ยนิดได้มา3ขวด เยอะนิดนึงนะคะ ซื้อมาตุนเอาไว้เลยทีเดียว นิดใช้ยาสระผมหลายแบบนะ ไม่ใช่มีแต่ Head and Shoulder นะคะ คือแบบใช้สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อย แต่ว่าโนแมนน่ะเขาจะใช้ตัวนี้บ่อยหน่อยเยอะนิดนึงนะคะ ก็เลยซื้อมาตุน ต่อไปนิดก็ได้ผ้าอนามัยสำหรับผู้หญิงมา2แบบ อันนี้จะเป็นแบบพกพา แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับใช้อยู่บ้านระหว่างวันนะคะ อันนี้ไม่ใช่สำหรับประจำเดือนนะ ก็คือจะเป็นแผ่นบางๆนะคะ อันนี้ลดราคา ส่วนอันนี้ไม่ได้ลดนะ ก็เอามาอย่างละอันนะคะ แล้วก็จะมีสำลีเช็ดหน้า อันนี้เขาลดราคา นี่ซื้อมา2ห่อเลย ซื้อมาตุนเพราะว่าเขาไม่เน่าไม่เสียอยู่แล้ว แพ็คใหญ่ด้วย แล้วก็น้องฟิโอน่าใช้บ่อยนะคะ เพราะน้องต้องใช้ทุกวัน เพราะว่าสิวเยอะนั่นเอง แล้วก็จะมีสำหรับใส่ สำลีนะ เพราะว่าน้องฟิโอน่าเนี่ยยึดของนิดไปแล้วนะคะ นี่ก็เลยจะต้องซื้อมาให้ตัวเองใหม่อีก1อัน นี่เลย อันนี้อยู่ที่ 4.99 ยูโร เราก็เปิดฝาแล้วก็เอาใส่ได้เลยนะคะ เนี่ยแล้วก็หยิบออกได้ง่ายๆ ของเก่าของนิดที่นิดซื้อมาเนี่ยไม่มีฝานะ แต่ตัวนี้เขามีฝานะคะ รู้สึกว่าชอบมาก จัดมา1อัน เราก็จะมีกระจกนี่เลย นิดเห็นเขาลดราคาแล้วอย่างนิดอยากได้นะคะสำหรับห้องนั่งเล่น เพราะว่าน้องซาร่ายึดของนิดไป คือมีลูกสาว2คนนะเนาะ คนนี้ก็ยึดอันนั้น คนนั้นก็ยึดอันนี้นะคะ ก็เลยไปซื้อมาใหม่ อันนี้อันใหญ่ด้วยนะ ลดราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 8.99 ยูโร จาก 9.99 ยูโร นี่เลย แบบ2ด้านนะคะ ก็จะเป็นแบบคูณ10กับอันนี้อะไรอะ แบบปกติเนาะ นี่เลย ก็ใช้ได้2แบบนะคะ ต่อไปนิดก็ได้น้ำยาทำความสะอาดหน้ามา2ขวด 2ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับผิวแห้ง ส่วนอันนี้ก็แบบ 3 in 1 ตัวนี้เนี่ยได้หมดเลยนะ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้าก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่ก็ตั้งใจจะไว้ห้องนั่งเล่น1ขวด แล้วก็ของน้องฟิโอน่าอีก1ขวด นี่เลย ก็เลยต้องซื้อมา2ขวดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของน้องฟิโอน่านะ ตัวนี้จะเป็นของนิดนะคะ เพราะนิดเป็นคนหน้าแห้ง ผิวแห้งมากเลย ถ้าไม่ทาครีมไม่ทำความสะอาดหน้าเนี่ย น่าจะเป็นขุยทันทีเลยนะคะ ออกกล้องไม่ได้เลยนะ <laughs> ก็จะเป็นแบบขาววอกๆยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเลย <laughs> นี่เลยนะคะ ก็จะต้องใช้ตลอด สิ่งต่อไปที่นิดได้มา นี่เลยนิดแนะนำ ที่เขียนขนคิ้วนั่นเอง อันนี้จะเป็นสำหรับ 3 วันนะคะ เขาจะมีแบบ 2 วันแล้วก็ 3 วัน นิดชอบแบบนี้มากๆเลย ตัวนี้เขาจะเป็นแบบซิลิโคน นิดเคยให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วนิดใช้ดีจริงๆนิดก็เลยบอกต่อแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะ นิดซื้อมาเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก 3 เดือนก็หมดแล้วนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใช้ทุกวันด้วยนะ ถ้าใช้ทุกวันเดือนหนึ่งก็น่าจะหมด ดีมากๆนิดแนะนำนะคะเผื่อใครอยากได้ นี่เลย จากร้านโรสมันหรือไม่ก็ร้าน DM ก็มีขายนะนิดเคยเห็นนะคะ นี่เขาดีแบบนี้เองนะ คือว่าถ้าเป็นดินสอหรือว่าเป็นแป้งสำหรับทาคิ้วเนี่ยเขาจะลบนะคะ ถ้าเราเอามือแตะ แต่อันนี้เนี่ยคือเขาอยู่ได้ทั้งวันจริงๆ แล้วก็อยู่ได้ 3 วันจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราล้างทำความสะอาดหน้าเช้าเย็นเนี่ย คือมันจางไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้นิดเพิ่งทาสดๆใหม่ๆนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เลย เนี่ยติดทนนานคือดีจริงนะนิดก็เลยแนะนำนะคะ ตัวนี้เลยนี่ Brown Tattoo ดีจริงๆ ดีจริงถึงบอกต่อ ต่อไปที่ได้มาก็จะเป็นน้ำยาสระผมของน้องฟิโอนาโนมันบอกว่าลดราคาซื้อมาให้น้องฟิโอนาลอง นี่เดี๋ยวนี้จะลองด้วยนะ เพราะว่าสีสันเขาน่าใช้ดีนะคะ ยาสระผม แล้วนิดก็ได้หน้ากากสำหรับแปะหน้าเรา สำหรับชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิทำให้เรารู้สึกฟินแล้วก็ผ่อนคลาย อันนี้ดีจริงๆนะคะ แต่ว่า2ตัวนี้นิดยังไม่เคยใช้นะนิดเคยใช้แต่อีกแบบหนึ่งนะคะ2ตัวนี้นิดซื้อมาลองเป็นครั้งแรก แต่ว่านิดคิดว่าน่าจะใช้ดีเหมือนกันนะ นี่เลย ซื้อมาลองนะคะ2ตัวนี้ ราคาก็พอๆกับของเก่าๆที่นิดซื้อมาใช้นะ อาจจะเคยเห็นบ้างนะคะในรีวิว แล้วก็มีอันนี้จะเป็นครีมอาบน้ำโนแมนเขาได้มาแบบ 2 in 1 นี่เลย แล้วก็ น้ำยาบ้วนปาก อันนี้ลดราคานะคะโนแมนเขาก็เลยจัดมา2ขวดโนแมนชอบมากนะ ใช้ทุกวันนะคะ เช้าเย็น แล้วก็ได้น้ำยาล้างมือแบบชนิดเติมมา ตัวนี้จะเป็นกลิ่นกุหลาบ ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่า grapefruit นี่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นกลิ่นทับทิมหรือว่ากลิ่นส้ม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นส้ม blood orange นะคะ แต่ว่านี้ไม่มั่นใจภาษาไทยเรียกว่าอะไร ถ้าดูจากภาพนะ นี่ได้มาแบบเอาไว้เติมในห้องใต้ดินนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องนึงแล้วก็สำหรับชั้นบน ชั้นล่างก็มีนะ ก็คือสลับกันไปนะคะ อันไหนหมดก่อนก็เติมอันนั้น ต่อไปนี้ได้ถุงขยะมาทั้งหมด 3 ม้วน นี่ซื้อมาตุนนะ ใน 1 ม้วนจะมี 30 ถุงแล้วก็ 25 ลิตร นี่เลย ต้องซื้อมาตุนนะคะ ชั้นบน 1 ห่อ แล้วก็เอาไว้ชั้นล่างอีก 2 ห่อ นี่จะมีสำหรับถังขยะเปียกนะคะ อยู่ข้างล่างจะต้องใช้ทุกวัน ก็จะต้องใช้ถุงตัวนี้ใส่ขยะของเรานั่นเอง แล้วก็จะมีลิปสติกตัวนี้โนเมนเขาซื้อมาให้น้องฟิโอนากับน้องซาร่า น้องซาร่าเนี่ยนิดเพิ่งซื้อให้นะ แต่ว่าอันนี้เขาเป็นแพ็คคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรซื้อมาตุนไว้ที่บ้าน เผื่อบางครั้งน้องฟิโอนาปากแตกปากแห้งก็จะได้ใช้เนาะ นี่เลย เป็นลิปมันธรรมดานะคะ แล้วก็จะมียาสีฟันโนแมนเขาซื้อมาลองอีกแล้วนะ แบบใหม่ คราวที่แล้วก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะคะ ทีนี้ซื้อมา4กล่อง นี่ คราวนี้จะเป็นของยี่ห้อนี้ นี่ก็หมดแล้วนะคะสำหรับร้านโรสมันทีนี้เราก็มาดูของร้านเรเว่กันบ้าง มาดูใบเสร็จจากร้านโรสมันกันก่อนนิดลืมให้ดูนิดจ่ายไปทั้งหมด 71ยูโร99เซนต์จากราคาจริง 81ยูโร19เซนต์ นี่เลย อันนี้นี่จะเป็นราคาที่ทุกคนจะต้องจ่ายนะคะ แต่ว่านิดมีลดราคา 10% ก็หายไป9ยูโร20เซนต์ นี่คือราคาจริงที่นิดจ่ายนะคะ คือว่าถ้าใครโหลดแอปของโรสมันอยู่นะ ถ้าใครอยู่ที่เยอรมันนะคะ ก็จะได้ลด 10% ตลอดเลยนะ ถ้าไม่โหลดนะคะ เสียดายมากๆเลยนะ ดูสินิดซื้อไม่ถึง100ยูโรได้ลดไป9ยูโร10เซนต์หรือว่า20เซนต์เห็นไหม คือดีมากเลยนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ใครนะ บางคนแบบอาจจะไม่ถนัดเรื่องใช้พวกแอป ก็ถ้าเราสมัครของโรสมันเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้ที่บ้านเหมือนกันนะคะ จะเป็นกระดาษ Gutschein อยู่ ก็ลดได้ 10% แล้วก็ถ้าไปซื้อของจากร้านมุลเลอร์ก็จะลดอีก 10% เหมือนกันนะ คือดีมากนะคะ ต่อไปจะเป็นใบเสร็จจากร้านเรเว่นิจ่ายไป 76ยูโร61เซนต์ ร้านเรเว่นี่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อย่างแรกเลยที่นิดได้มานิดได้นมวัวมาทั้งหมด 1 ลังก็คือ 12 กล่องนั่นเอง ในห้องใต้ดินนิดหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น 3.5% ไขมัน เป็นนมวัวที่เลี้ยงจากบนภูเขานั่นเอง ดีมากเลยนะนิดก็ซื้อมาตุนตลอดนะคะ ของยี่ห้อนี้ นี่เลยหนึ่งลัง ต่อไปที่นิดได้มาก็นี่เลย กระดาษเช็ดก้นแบบ 10 ม้วนอยู่ข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ 3 แผ่นบางๆ ถ้าซื้อแบบ 3 แผ่นบางๆ กับ 4 แผ่นบางๆเนี่ยกำลังดีนะ ถ้าซื้อแบบ 2 แผ่นบางๆนะคะ บางเกินไปแบบนี้กำลังดี นี่จะซื้อมาตุนแบบนี้ตลอดนะคะ ทีละ 1 ห่อ ถ้าที่มีที่บ้านแล้วแกะใช้ก็จะซื้อมาเพิ่มตลอดนะ อย่างน้อยๆจะต้องมี 1 ห่อนะคะสำหรับตุนเอาไว้ที่บ้านนั่นเองนะสำหรับยามฉุกเฉินนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบอุ๊ยหมดจริงๆหรออะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อจะต้องมีเสริมตลอด ต่อไปที่นิดได้มาก็จะเป็นนี่เลย เต็มตะกร้าไปหมดเดี๋ยวขอขยับนิดนึง นิดได้ไข่ไก่มาทั้งหมด 3 แพ็คแต่ที่เห็นเนี่ยมีอยู่นี่แพ็คหนึ่งนะคะ นี่เลย ซื้อมาตุนตลอดนะ แล้วก็บางครั้งน้องซาร่าชอบกินไข่ดาวช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนิดก็ได้มา 2 แพ็ค อย่างที่เห็นนะก็จะเห็นแพ็คเดียวก่อนนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่1ห่อ เห็นแล้วแบบน่ากินมาก ลูกใหญ่แล้วก็สดด้วย แล้วก็น้องซาร่าบอกว่าอยากกินบรอกโคลีผัด นิดก็เลยซื้อมา1หัวนะคะ ผักสดมากนะร้านเรเว่วันนี้ แล้วก็จะมีโยเกิร์ต ในนี้จะมีของเล่นด้วยนะคะ ช่วงด้านล่างข้างบนสิ ข้างบนเป็นของเล่น แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นโยเกิร์ต นี่เลย นี่ซื้อมา2อันนะตัวนี้ นี่เลย อีก1อัน 2แบบ แล้วก็จะมีชมันนิดซื้อมา2กระปุกนะคะสำหรับเอามาทำอาหารก็ได้ทานแบบกับขนมปังเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ นี่เลย ซื้อมาตุนด้วย แล้วก็มีอันนี้โนแมนเขาเป็นคนหยิบมานะคะ ครั้งแรกเลยที่ซื้อ Ruby Cream ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เป็นช็อกโกแลตสำหรับทาขนมปังนั่นเอง นี่เลย หน้าตาเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าครั้งแรกนี้ไม่เคยซื้อแล้วก็ไม่เคยกินด้วย แต่ว่าปกติแล้วแบบนี้นี่ก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วนะคะ สำหรับทาขนมปังกินตอนเช้า1ขวด แล้วก็จะมีโยเกิร์ตแบบนาทัว2กระปุก นี่เลย แล้วก็มีมันฝรั่งสลัดโนแมนชอบกินมากนะคะก็จะเป็นน้ำมันกับ Essig เท่านั้นเอง บางครั้งเขาก็มีหลายแบบนะ มีไข่ด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นครีม แต่ตัวนี้เป็นแค่ Essig กับน้ำมันเฉยๆ แล้วก็มีพวก Kräuter ต่างๆ มันฝรั่งสลัด แล้วก็มีเบคอน2แพ็ค เป็นแบบออร์แกนิก นิดเห็นมันน้อยนิดก็เลยจัดมานะคะ ตั้งใจเอามากินเป็นอาหารเช้าเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะมีสลามี่สัตว์ปีก2แพ็คแบบเป็นออร์แกนิกเหมือนกัน นี่เลย แล้วก็จะมีเบคอน1ห่อแบบหั่นแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบชิ้นใหญ่นี่ตั้งใจจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่า นี่เลยไข่ไก่2แพ็คที่นิดบอกนะคะ ได้มาทั้งหมด3แพ็คซื้อมาตุนอย่างที่บอกแล้วก็ทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าก็ใช้ไข่เยอะนะนี่ใช้ประมาณ4ฟองหรือไม่ก็6ฟองเพราะนี่ทำทีก็กระทะใหญ่ๆแล้วโนแมนเขาก็ได้อะไรเนี่ยแบบเป็นรวมมิตรนะคะ Griechische Art มีพวก Schafkäse มี Oliven แล้วก็พวกมะเขือเทศแห้ง นี่เลย ซื้อมาครั้งแรกเหมือนกันนะจากร้านเรเว่ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ คล้ายๆแบบว่าสลัดนะทานเล่นก็ได้กินกับ Brot ก็ได้ พวกอาหารเช้าอะไรแบบเนี้ย ได้หมดนะคะช่วงเย็นก็ได้ถ้าจะกิน แล้วก็มีวัฟเฟิลคราวนี้นี่ได้เป็นแบบดอกไม้หรือไม่ก็เป็นแบบหัวใจนะ ถ้าเราหั่นแล้ว ดูน่ากินมากเลยนะคะโรยน้ำตาลทราย ที่เยอรมันเนี่ยพวกวัฟเฟิลถ้าเราซื้อมาไม่ต้องอุ่นนะคะ สามารถแกะกินได้เลย แต่ว่าถ้าเราซื้อแบบไม่มีน้ำตาลทรายป่นโรยก็สามารถอุ่นใน toast ได้เหมือนกันนะ เขาก็จะกรอบนะคะ แต่ว่าอย่าอุ่นนานเดี๋ยวจะไหม้ นี่ในนี้น่าจะมี2แผ่นนะ เป็นกลิ่นวานิลาด้วยนะคะ หน้าตาน่ากินแล้วก็นิ่มมากนะ จากที่นี้จับตรงนี้ ก็เลยซื้อมาให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าทานเล่น ระหว่างวัน แล้วก็จะมี Fleischsalat 1กระปุก ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ ก้อนใหญ่ๆที่เขาเอามาหั่นเป็นสไลด์สไลด์แล้วก็ใส่ตัวครีมนู่นนี่นั่นแตงกวาดองอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็จะมีหลายแบบนะคะที่เยอรมัน แล้วก็ได้ชีสมอสซาเรลล่าชีสมาสำหรับอบพิซซ่าหรือว่าอบอาหารต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วนี้จะซื้อมาแช่แข็งนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่แช่แข็งก็อยู่ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ เขาจะมีวันที่บอก แต่ถึงแม้ว่า จะมีวันที่บอกนะ นิดไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ เวลาทำนานๆครั้งจะทำเนาะ ก็จะเอามาใส่ตู้แช่แข็งง่ายแล้วก็สะดวกด้วย นี่เลย2ห่อ ต่อไปนิดได้ชีสไอมดามามาอีกแล้ว เหมือนเดิมนะ ถ้าซื้อมาก็จะซื้อมาทีละ2แพ็คนะคะ หั่นบางๆ อร่อยมากนิดชอบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนิดจะกินเยอะสุดนะ โนแมนกับน้องฟิโอน่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คราวนี้นิดได้แบบลดราคามาด้วยนะ เป็น Angebot นะคะ อาทิตย์ต่ออาทิตย์ แล้วก็ได้ไส้กรอกมา2แพ็ค อันนี้จะเป็นไส้กรอกชิ้นใหญ่ น้องฟิโอน่าบอกว่าอยากกิน Currywurst mit Pommes ก็คือเฟรนช์ฟรายทอดนั่นเอง ก็ตั้งใจเลยนะคะ จัดให้ทำทีก็จะกินได้2มื้อนะ ตัวนี้เพราะอันนี้จะทำซอสเยอะนะคะ แล้วอย่างกินทีเนี่ยกินให้เบื่อไปเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆนะ ต่อไปนี้ได้ปูอัดมา1กล่อง ตัวนี้เนี่ยนิดไม่เห็นที่ร้าน Kaufland นานแล้วนะคะ เขาอาจจะไม่เอามาขายแล้วก็ได้นะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนิดเจอที่ร้านเรเว่ก็เลยจัดมา1กล่องนี่จะเอามาแช่แข็งนะ เผื่อแม่มาแล้วบอกว่าอยากกินซูชิทอดนะคะ ก็จะได้ทำให้แม่ทานได้เลย นี่ ปกติเขาก็อยู่ได้เป็นเดือนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าแม่นิดไม่ได้มาหาบ่อยๆนะคะ นานๆครั้งก็จะมา ก็จะใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้ แล้วก็จะมี Teufelsalat ในซอสพาปริก้า แล้วก็จะมีพวกผักต่างๆอยู่ข้างใน แล้วก็มีเนื้อวัวอยู่ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กินเนื้อวัวนะ ก็รู้ไว้นะคะ ว่าตัวนี้เขามีเนื้อวัวอยู่ข้างใน นี่เลย เป็นอาหารเช้านะ หรือว่าเป็นอาหารเย็นก็ได้นะคะ นิดกับโนแมนก็จะกินด้วยกัน นานๆครั้งนะนิดจะกิน แล้วก็จะมีEiersalat ไข่สลัดนั่นเอง นี่เลย และนิดก็ได้ขนมทานเล่นมาให้เด็กๆ แล้วก็โนแมนสำหรับพกพาสะดวกมากเลยนะคะ เอาไว้กินในรถก็ได้หรือว่าเวลาเราไปแคมปิ้งไปปิกนิกได้หมดเลยนะ ในนี้จะมี4ห่ออีกรอบหนึ่งข้างในนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรสช็อกโกแลต แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง อย่างที่บอกเขาพกพาสะดวกเพราะข้างในเขามี4ห่อ อันนี้แกะให้ดูนะ เผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นห่อเล็กๆแบบนี้ หรือไม่ก็ให้น้องฟิโอน่าไปกินที่โรงเรียนก็ได้เหมือนกัน นี่เลย ของดร.เอ็ดการ์นะคะ อร่อย ต่อไปเราก็มาดูอีกครึ่งถุงสุดท้ายนะ นี่เลย ถุงนี้นิดได้เลสมา2ห่อ ตัวนี้เขาไม่ได้ลดราคานะคะ คราวนี้แต่ว่านิดกลัวพี่น้องทะเลาะกันก็จัดมาให้ ก็จะเป็นรสกระเทียมหัวหอม เหมือนเดิมนะคะ น้องฟิโอน่าน้องซาร่าชอบกิน แล้วก็จะมีชิปทอร์ทิลัส โนเมนเขาบอกว่า อุ๊ย แบบใหม่อยากลอง ก็เลยจัดมา1ห่อ แล้วน้องซาร่าสั่งบอกว่าอยากได้ฟรุกสเวียเกโยเกิร์ต นี่ก็เลยซื้อมาให้1แพ็คก็จะเป็นผลไม้รวมนะคะ ของเด็กเขาก็จะเป็นแบบกระปุกเล็กๆแบบนี้กระทัดรัดอย่างที่นิดบอกนะ 4-5 คำเด็กก็กินหมดแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นโนแมนนะ2คำก็หมด อร่อยดีนะนี่เคยกินอยู่นะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศ อีก1แพ็คอย่างที่นิดบอกนะตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ได้มา2แพ็ค เป็นมะเขือเทศเล็กๆ แล้วก็ได้มะนาวมา1แพ็ค อันนี้เขาลดราคานะคะ อยู่ที่99เซนต์นี่จำได้ ถือว่าราคาดีมาก แล้วก็ได้มะม่วงมา2ลูก อันนี้ก็ลดราคา น่ากินมาก คราวนี้ลดราคาเหลือแค่79เซนต์ สิ่งสุดท้ายที่โนแมนเขาได้มาก็จะเป็นเหล้าในช็อกโกแลตนั่นเองอัสปะ เป็นรสชาติกาแฟด้วยนะคะ ในนี้จะมีทั้งหมด8ขวด นี่เลยเขาก็ทำแบบเป็นคำๆนะ กัดแล้วก็ดื่ม เคลือบน้ำตาลนะคะ ส่วนใหญ่จะหวานมากนี่จะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าโนแมนเขาซื้อมาก็ให้เขากินคนเดียวนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ